พระประจำวันเสร็จ
ขิงอะ ไม่รู้นะคะ
มองซ้ายมือ
เดี๋ยวทักทายนะคะยังไงก็เดี๋ยวค่อยทักทายนะคะ
ตะวันออก เข้าไปใน พระบรมธาตุเจดีย์ อ่าตอนนี้ครับเปิดเรื่องเข้าไปกราบนะไปกราบไหว้ขอพร
นะคะ เดี๋ยวหาที่นั่งแล้วก็คุยดีกว่าเนอะ
หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดหลวงพ่อพระอุบาลีคุณูปมาจารย์
รู้สึกว่า มีชาเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาชาเย็นทาน
พระอริยสงฆ์แห่งรุ่มแม่น้ำท่าจีน
นะคะหาชาเย็นทาน
อดีตเจ้าวาดหลวงพ่อวัดไร่ขิง
อันนี้ก็มงมงมงนะคะ ใช้มือลูบนะคะ
และชั้นบนก็จะเป็นที่ประดิษฐาน
เนี่ยนะคะ
พระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ องค์พระ
นะคะ
องค์พระบรมธาตุเจดีย์นะ
ใช้มือลูบนี่คือการลูบแบบดังนะคะ
เสร็จจากที่พระบรมธาตุเจดีย์
สาวนุ้ยก็ไม่แน่ใจว่าจะดังไหมลองดูนะคะ
มองเบื้องหน้า
เพราะเป็นคนร้อนนะคะ
มองเบื้องหน้ามานะจะเห็น
เป็นคนใจร้อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
มณฑล อันนี้คือ หน้า เบื้องหน้าพระบรมมหาธาตุเจดีย์ มณฑลประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณโน ตรงนั้นจะมีดอกไม้ธูปเทียนพร้อมให้บูชา
การลูบหมงนี่คือต้องใช้เวลาลูบนะคะต้องใช้เวลาลูบนะคะ
ขอพรเป็นสิริมงคลขอพร
จะขึ้นนะคะ มันอยู่ที่ความใจเย็นของเรานะคะ
เพื่อ
อยากเห็นอะไรคะ
ความศรัทธาและเข้าใจกับท้าวเวสสุวรรณเข้าไปทางนี้ จากองค์ท้าวเวสสุวรรณให้มองมาทางขวามือศาลาอเนกประสงค์
สาวนุ้ยอย่าลืมขอสาม <laughs> แหมคุณพี่เรบอมขา
มาเติมน้ำมันดวงประทีปเพื่อให้ชีวิตโชติช่วงชัชวาล
เอาเอาแน่ๆนะคะสาวนุ้ยไปวัดนะคะสาวนุ้ยไม่เคยมาขอเลขอ่ะ คุณพี่ขาสาวนุ้ยบอกจริงค่ะ
ท่านที่ถามว่าน้ำมันมนต์หลวงพ่อเอาตรงไหน
บอกจริง ไม่ไม่ไม่นี่นะคะ ไม่เคยที่จะแบบ
ตรงนั้นแหละที่เติมน้ำมันดวงประทีปอะไร
ขอเลขขออะไรนะคะ คือเรื่องนี้คือแบบ
เราจกปัจจัยใส่ตู้
ศาสนาเขา
ทำบุญ
ก็บอกอยู่แล้วสอนว่าไม่ให้เล่นการพนันถูกไหมคะ
แล้วก็ตักน้ำมันเติมดวงประทีปอธิษฐานจิต
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะคะไปหาชาเย็นทานก่อนดีกว่านะคะหิวน้ำนะคะหาชาเย็นนะคะ
และหาภาชนะ ลองตรงที่น้ำมันไหลกลับ เติมน้ำมันไปอธิษฐานไปลองไปจน
แต่ในกระเป๋า ก็ไอ้นี่นะคะ
พอ
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
นั่นคือน้ำมันมนต์ของหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ไปหาชาเย็นทานแป๊บนึงอะค่ะ <laughs> นะคะ
เขาเรียกว่า รักษาพวกโรคข้อหัวเข่าบวม
เดี๋ยวสาวนุ้ย หาที่นั่งทักทายนะคะหาที่ร่มๆหน่อยนะคะ
ปวดเมื่อยอะไรสารพัด
มันร้อนนะคะ
นะนั่นเป็นน้ำมันนวด น้ำมันมนต์หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็คือตรงนั้น
นั่งตรงที่นี่ก็ได้ค่ะ
น้ำมนต์ก็คือน้ำมนต์ที่อยู่ด้านใน
ทางศาลพ่อแก่นะคะ นั่งคุยทางศาลพ่อแก่ก็ได้
เติมน้ำมันดวงประทีปเสร็จสิ้นแล้วก็ตรงมาตักใส่บาตรสตางค์ร้อยแปด
นะคะ
แต่ตรงนี้สะดอกเคราะห์ นี่ตามความเชื่อของคนบรรพบุรุษนะโบราณโบราณพูดต่อๆกันก็เอามาต่อต่อยอดให้
เดี๋ยว หดขาก่อนค่ะ ไม่งั้นนั่งไม่ได้
จากนั้นหีบศพนี่แหละความมาตรฐานในการต่อชะตาและต่ออายุดีที่สุดคือหีบศพ
นะคะ
หีบศพเพื่อผู้ยากไร้ ตายมีญาติแต่ไม่มีเงินตายไม่มีเงินยากจน นะคนอนาถา หีบศพที่เราทำบุญนี่แหละนี่คือต้น
พอหยอดแล้วก็จะมีเสียงร้องด้วยนะคะของสัตว์ต่างๆนะคะ
ทุนบุญกุศล หีบจริงที่จะมอบให้ก็คือเขามาร้องขอที่มูลนิธิ
ก็ดีนะคะเป็นคือเป็นการที่นี่กับ
มูลนิธิก็จะจัดหีบ
การทำบุญนะคะ นะคะ
พร้อมจะไปให้ใส่ศพไร้ญาติขาดมิตร
นะคะ
ที่ได้ล้มหายตายจาก
เหมือนอยู่ในสวนสัตว์เลยนะคะ
พวกเราก็ถือว่าได้ต่อชะตาเสริมดวงต่ออายุ
นะคะ
ด้วยการทำบุญ
นะคะ
เราไม่ต้องไปซื้อหีบทั้งลูก นะเราไปซื้อหีบทั้งลูกเนี่ยถ้าเราไปที่
ทำไมสาวนุ้ยจะไม่รู้จักคะยายเป้าสาวนุ้ยเป็นคนแก้ผ้ายายเป้าเองทำไมสาวนุ้ยจะไม่รู้จักคะ
ศาลเจ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะตามมูลนิธิศาลเจ้าเนี่ยเขาจะประกาศไว้เลย ทำทั้งลูกก็จำนวนเท่านี้พันแต่นี้ร้อย อันนั้นนะเขามีระบุไว้ แต่ที่วัด เขาจะไม่ไประบุว่าทำเป็น
เดี๋ยวนั่งทักทายก่อนนะคะเดี๋ยวนั่งทักทายกันแป๊บนึงนะคะ
ชุดโลงโลงหนึ่งสองพันสามพันไม่มี
อย่างน้อยๆก็เอฟ ซี ก็ที่ติดตามสาวนุ้ยมานะ
ให้ท่านทำบุญ